พณท่านนายอะเล็กซานแดร์ สตูบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ กรุงเฮลซิงกิ ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลังกายพลังใจและประสบความสำเร็จในหน้าที่ความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ เพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ และประชาชนชาวฟินแลนด์ ประเทศไทยมีสัมพันธไมตรีอันดีกับสาธารณรัฐฟินแลนด์มาอย่างยาวนาน ตลอด 7 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนของท่าน และความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน ความสัมพันธ์อันดีและความร่วมมือกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการศึกษา จะพัฒนาก้าวหน้า เพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย ยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว